ขับงูดีว่ะข้าวเหนียว ขับงูปุ๊บปุ๊บปุ๊บดีเลย ไป
ออกกำลังกายครับผมออกกำลังกายยามเช้าครับผม มันย้อนแสงวะ เดี๋ยวมืดหน่อยหนึ่ง
พอแล้วนะ3 นาทีเดียวพอแล้ว ก็ต้องมาดู
ความงามพันสีมันสดใส
รอครับ โอ้โหแล้วไผ่ไหม
วาสนาได้ขี่ช้างงานน้ำเพิ่นเนาะ เฮ้ย
พักนี้แล้วมันง่ายทำ
วาสนาสิแม่ได้คน ว่า รถมาได้เหรอ รถใหญ่อะ ทำไม รถมาเอาช้าง เอาคนช้างเขามาได้เหรอ ขึ้นตรงไหน
ลงมานี่นะ ขึ้นตรงเนี้ย ลงมาเร็ว
ลงไม่ได้มั้ง
ฮะ
ได้เหรอ ลงได้ไหม
บ่ได้หรอก มันหม่องขึ้นมาที่ว่าขึ้นมาแล้วก็ขึ้นยากเด้ หม่องเฮาแล่นมานั่นดิ เห็นว่าหม่องขึ้นมาเฮาขึ้นมาหั่น
มันจะมื่นมือเลย มื่นเท่ คือออกเอาขึ้นได้
โอ้ ของง่าคำดินไว้เลยว่ะ
<laughs> เบรก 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 เบรก
คุณสูง คุณ ถ่ายรูปไหม
ทีนี้ครับผม พี่ควาญแหลมก็ได้ลองขึ้นแล้วนะครับผม ครับผม โอ้โห งาครับผม งายาวมากๆ ครับผม คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะครับผม